หลวงพ่อมาหยุยก็มีธรรมะเหมือนกันนะ
เออหลวงพ่อก็มีธรรมะธรรมะของหลวงพ่ออาจจะไม่ได้ลึก อาจจะไม
อาจจะเป็นธรรมะสไตล์แบบ
่ แบบหลวงพ่อหมาหยุยนี่แหละ
อืมเฮฮาตลกแต่แฝงไปด้วย
เฮฮาปาร์ตี้แต่ว่า อ่าธรรมะธรรมะคือความเป็นธรรมชาติ
ข้อคิดอืม
เราอยู่กับธรรมชาติ ให้มีความสุขนั่นคือธรรมะศีลคืออะไรศีลคือความเป็นปกติ อยู่กับตัวเราเรียนรู้ตัวเราให้เป็นปกติที่สุด ไม่เบียดเบียนใคร ไม่ทำร้ายใคร จิตใจร่มเย็นเท่านั้นก็เป็นบุญแล้วพอ
เพราะถ้าใครคิดร้ายกับเราสุดท้ายแล้วเขาก็แพ้
แพ้ตัวเอง เพราะว่าความจริงคือความจริง
แพ้ภัยตัวเอง
ไม่มีไม่มีสิ่งใดที่หลีกพ้นความจริงไปได้ ฉะนั้นแล้วเราต้องเรียนรู้ว่าถ้าเราทำจริงทำถูกทำที่มันไม่มีอะไรที่จะผิดแล้วฉะนั้นนั่นแหละคือทำโดยแท้
ให้ทำต่อไป
ทำต่อไปทำทำโดยแท้คือการเรียนรู้ตัวเอง การเรียนรู้ว่าเราควรอยู่ยังไง เราควรทำยังไง แล้วเราควรจะไปต่อยังไง นั่นคือคน
โดยที่ไม่เบียดเบียนผู้อื่น
ใช่นั่นนั่นนั่นคือการรู้ธรรมโดย โดยเรียนรู้ตัวเอง บางบางอย่างที่มันเป็นปัจเจกกับบุคคล คือเรารู้ได้เฉพาะตัวเอง เรารู้ได้เราประคับประคองชีวิตได้ เราผ่านใน ทุกปัญหาทุกวิกฤตการณ์ที่เข้ามาในชีวิตได้ นั่นคือคนเรียนรู้ธรรมได้ ฉะนั้นแล้วค่อยๆอยู่ไปเด้อพี่น้องหลวงพ่อมาอยู่ทุกคน
ให้กำลังใจเนาะ
ให้กำลังใจทุกคนฮักทุกคนนะฮักแพงแบ่งปัน ตุ้มโฮมฮักแพงกันเด้อ See you again later. Goodbye.